วันนี้แม่ก็ รีวิวนะคะว่าทานอะไรบ้าง นะคะก็รู้สึกว่าอยากกินอะไรที่มันแบบเปรี้ยวๆ แซ่บๆก็เลยมากินร้านนี้เลยค่ะ คือแบบง่ายๆนะอันนี้จะเป็น ต้ม อะไรวะ ต้มเล้งนะคะ นี่ค่ะ ต้มเล้งค่ะต้มเล้ง มันจะมีความรู้สึกว่าเปรี้ยวเสี้ยเปรี้ยวแซ่บเสี้ยแล้วอันนี้ก็จะเป็น ผัดกะหล่ำนะคะผัดกะหล่ำน้ำปลาเราก็จะกินแบบว่า
สัญลักษณ์ของความเป็นไทย
ง่ายๆนะคะ
เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ
กินง่ายๆกันไป
ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
มีอะไร คนเดียว ดูซิว่า ความแซ่บเนี่ย จะเป็นยังไงต้มเล้ง ที่มันจะแบบ เปรี้ยวไหมเปรี้ยว อร่อยอ่ะเปรี้ยวเปรี้ยวแซ่บเดียว ชีวิตส่วนตัวจะเป็นชีวิตอะไรที่แบบประหยัดนะ ประหยัดนะเพราะว่าพลาดไปแล้วไง นะคะขายรถเก๋ง หมดเงินสดไป4 ล้านคือพลาดไปแล้ววันนั้นต่อไปนี้ก็คือไม่ประมาทนะคะคุณแม่จะไม่ประมาทในการใช้ชีวิตแล้วก็จะไม่พลาดในการใช้เงินอะไรก็จะประหยัดนะ แล้วก็ไม่ลงทุนอะไรด้วยนะคะ ไม่มีลงทุน ตอนนี้ตั้งใจ จะเก็บเงินอย่างเดียวอ่ะ เก็บเงินอย่างเดียว ก็มี แม่เอาของส่วนตัวนะคะพวกเพชรพวกพลอยอย่างเงี้ย ไป ฝากขายที่ ร้านขายดีร้านขายดี .com มีเพชรพวกพลอยของแม่ไงสะสมนะคะ ก็ไปฝากขาย หาเงินค่ะหาเงินค่าข้าวอะค่ะ นะคะไม่ดราม่าค่ะ <laughs> ดูซิเปรี้ยวๆนะ อร่อยค่ะอร่อยมากินด้วยกันค่ะ FC รสชาติจะเปรี้ยวมาก จะอย่างเงี้ยราคาแพงไหมไม่แพงนะคะ ต้มเล้งอย่างนี้80 บาทนะคะอย่างผัดกะหล่ำอย่างเงี้ย ผัดกะหล่ำนี่40 บาท บางทีก็ ไม่ได้ทำ ก็ซื้อเขากินบ้าง ซื้อเขากินบ้าง อร่อยค่ะ ผัดกะหล่ำน้ำปลาไอ้น้ำมันหอยก็อร่อย อร่อย อร่อย เจ๋อเลย คือ ที่จะบอกว่าที่เรา บอกแม่อะเสือทั้งชุดอะอะไรเสือทั้งชุดนะคะชอบอะไรเสือค่ะไว้ขย้ำโจร ไว้จากการผู้ร้ายค่ะ นะคะ กินคนเดียวค่ะ กินคนเดียวสาวโสดค่ะกินคนเดียว อร่อยมาก แล้วจะมีไอ้ หมูเนี่ย เขาจะทำแบบว่าเปื่อยๆนะคะเดี๋ยวเสร็จแล้วจะไปกินจะเสร็จแล้วกินข้าวนี้เสร็จจะไปทาน น้ำผลไม้ปั่นนะคะ ทานน้ำผลไม้ปั่นต่อ นะ ก็จะเลือกอะไรที่เป็น ผักผลไม้นะคะทำให้เราสวยตลอดกาลนะคะ มีคนทักคุณแม่ว่าอู้ทำไมคุณแม่ยังสวยตลอดกาลเลยไม่แก่ไม่เหี่ยวเลยก็บอกว่า กินผลไม้ค่ะ เน้นผักผลไม้เยอะๆแล้วก็นอนเยอะๆค่ะพักผ่อนเยอะๆแล้วก็ทานน้ำดื่มเยอะๆด้วยนะคะ เดี๋ยวพาครอบครัวไปเที่ยวค่ะ นะพาคุณพ่อคุณลุงคุณป้าครอบครัวไปเที่ยว ไปทำบุญที่วัดนะคะ เพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นเวลา ของครอบครัวนะคะเพราะว่าตอนลำบากเดือดร้อนก็มีแต่ครอบครัวที่ช่วยแม่นะคะคนอื่นไม่มีอะค่ะ ไม่มีค่ะ พึ่งพาตัวเองค่ะ นะคะ ความช่วยเหลือที่ไม่มีสำหรับดิฉันนะคะฉันเลยแบบไม่ทำไม่ยุ่งกับใครละ แม่นะ ไม่ยุ่งกับใครแล้วค่ะใครไงก็ช่างไม่สนใจแล้ว มันเป็นบาดแผลที่แม่เจ็บเนี่ยแม่ไม่เคยลืมเนี่ย ขนาดว่าองค์นะ องค์เขา องค์ให้ดูดวงนะองค์เขายังบอกว่าคนสมัยนี้เห็นแก่ตัวเยอะค่ะ เยอะค่ะ เยอะแยะเยอะมากเลยค่ะความเห็นแก่ตัวนะคะเรื่องจริงค่ะที่ แม่ก็เลยคิดว่าทางที่มันจะเซฟชีวิตตัวเองได้ดีที่สุดหนึ่งคือ เก็บเงินให้เยอะๆค่ะเก็บเงินให้มากๆเวลาเราลำบากเราก็ต้องเลือกฝากด้วยนะ ที่ธนาคารที่เชื่อถือได้ว่าเขาจะคืนเงินให้เราได้พร้อม ในเมื่อที่เราจะเบิกทุกเวลาค่ะ นะคะต้องเลือกสถาบันการเงินที่มั่นคงอะค่ะแม่ก็จะเตือนนะขนาดสหกรณ์ยังโดนโกงเลยค่ะ ชาวบ้านนะคะนั่งศาลนะ เก็บเงินมาเป็นแสนนะคนแก่อะแล้วไปเบิกแล้วเขาบอกเจ้าหน้าที่โกงแล้วก็ จะไปเอาเงิน400,000ก็ยังไม่ได้เลยเนี่ยนั่งศาลค่ะ คนสมัยนี้มันเห็นแก่ตัวค่ะเอาเงินคนอื่นแล้วก็ทิ้งไปเลย เนี่ยกิน เปื่อยดีค่ะเนี่ย เขาเรียกว่าต้มเล้งนะ เขาเจ้าของร้านเขาบอกเอาเผ็ดไหม แม่บอกไม่เอาเผ็ด ไม่เอาเผ็ด เดี๋ยวแสบท้อง รสชาติมันก็จะออกเปรี้ยวๆหน่อย คนทำดีอ่ะคนทำดีมันจะเลิกไปอะค่ะสังคมนี้นะเพราะเขาไปสนับสนุน คนชั่วคนไม่ดีคนเลวอะค่ะคือสังคมมันผิดเพี้ยนอะ
จะสัมภาษณ์คนนั้นต่อเจอกันที่ออฟฟิศเว้ย
มาดูหวยพระพิฆเนศไง3773แม่ค้าบอกไม่มีก็เลยไม่เอา นี่ค่ะ ดีเลข ขึ้นที่ว่าเราไหว้พระพิฆเนศที่กล้วยอะค่ะ3773นี่มันไม่มีไงแม่ก็เลยบอกว่ารถแม่ค้าไม่มีไม่เอาเดี๋ยวไปดูเจ้าอื่น อ่ะจะซื้อ373นี่แม่ก็ช่วยตัวเองนะ เอาของตัวเองของสะสมอะไรไปฝากขายที่ช็อปลาซาด้า Shopee นะ ของตัวเองอะไม่ได้ลงทุนนะ ของใช้ส่วนตัวขายถูกๆทิ่มๆมานะ หาเงิน กินข้าวอะค่ะแลกข้าว แม่ก็ยอมรับนะความดีที่แม่ทำมาแม่ขอถอยค่ะ ขอถอยค่ะ ขอยุติบทบาทการทำดีค่ะ กับสังคมนี้กับประเทศนี้นะคะมองมามันเหมือนแผล ที่แม่เจ็บ นะแผลที่เจ็บจนแบบว่าไม่ไหวแล้วอ่ะฉันไม่ทำดีแล้วใครยังไงก็ช่างนะ มันเป็นแผลที่เจ็บเจ็บมาก วันที่เราหมดไป4 ล้านนะโอ้โหเราแบบมองหาใครไม่เจอเลยนะ แม้แต่ของานทำ200 บริษัทในประเทศไทยแม้แต่ขอยืมเงินใครก็ไม่มีค่ะ แม่เลยคิดว่าคนคนนี้เสียสละทำความดี นะคะขนาด น้องสาวอาจารย์เนี่ยยังเรียกอาจารย์ว่าแม่แหละเขารู้ว่ามีองค์ไง นะ มีพี่มีน้องสอนหมด มีลูกมีหลานสอนนะ เก็บตังค์นะ เก็บตังค์นะ เพราะว่า องค์เขายังบอกเลยคนสมัยนี้เห็นกับตัว อร่อย อร่อย ผัดกะหล่ำนะคะ ขอบคุณมากนะคะ คนทำความดีเขาก็ไม่ไหวนะอย่างแม่ทำความดีเป็นผู้ให้ผู้เสียสละแม่ก็ไม่ไหวนะคือแม่เจอแบบนี้ไง เจอแบบนี้ไงวันที่ว่ามืดมนวันที่แบบหมดไป4 ล้าน ขอความช่วยเหลือใครไม่ได้เลยค่ะ แม้จะสมัครงาน200บริษัทก็ไม่มีสักที่รับนะคะแม้แต่เงินยืมใครก็ไม่มีใครให้ยืมค่ะ นี่ก็เลยแบบคนคนนี้จะไม่ยุ่งกับใครแล้วนะคะ จะไม่ยุ่งค่ะ นะคะเพราะว่ามันเหมือนเป็นบาดแผลที่เจ็บกับสังคมนี้นะคะใครจะยังไงก็ช่างต่อไปเนี้ยนะ เพราะว่าตอนนี้คุณแม่ก็ มีคุณพ่อค่ะที่เข้ามาสนับสนุนที่ท่านช่วยเหลือในเรื่องของการซื้อที่ดินแล้วก็การสร้างคอนโดค่ะตอนรวมทรัพย์สินอะไรอย่างนี้มี เราประสบความสำเร็จแล้วค่ะ นะคะ ลูกค้าจองอะไรเต็มแล้วนะคะตรงเนี้ย ก็ประสบความสำเร็จแล้วค่ะ บอกตรงๆถ้ามีคนมาขอซื้อก็100 ล้านค่ะเพราะว่าเราทำไปทั้งหมดไป20ห้องนะคะเราจะขายความสำเร็จให้กับลูกค้าคือ100 ล้านค่ะ นะคะจากการลงทุนทั้งหมด50 ล้านค่ะ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณ ทุกคนเลยแล้วเป็นสุดท้ายว่าเราจะรู้ว่าวันที่เราลำบากวันที่เราทุกข์ยากแล้วเรามีใคร ในชีวิตนั่นแหละค่ะ เราจะรู้ค่ะ วันที่เราทุกข์ยากเราลำบากเราไม่มีที่พึ่งอะไรอย่างนี้ เราจะรู้ว่าใครรักเราจริงค่ะคุณแม่บอกเลยไม่พ้นครอบครัวค่ะเพราะแม่เจอแล้วนะกับคนอื่นแม่ไม่เจอแม่ก็บอกขอลาค่ะ Say goodbye ค่ะใครจะคิดยังไงก็ช่างแต่มันเป็นบาดแผลที่แม่ไม่เคยลืม ไม่เคยลืมไม่เคยลืมว่า ฉันหมดไป4 ล้านนะ ฉันไม่มีความช่วยเหลือจากใครนะแม้แต่งานในประเทศไทยแม้แต่เงินนะคะ ฉันก็ต้องไปขอข้าวคุณป้ากินเนี่ยค่ะแต่วันนี้คุณพ่อยังเข้ามาช่วยเพราะ100 ล้านค่ะ นะคะที่ดินด้วยค่ะ อ้อขอบคุณมากๆสำหรับ ทุกอย่างเลยสำหรับความกดดันทุกสิ่งทุกอย่างจนวันนี้ไม่เอาแล้วแล้วก็ ส่วนเรื่องดูดวงนี้ จะถามว่าทำไหมก็ยังนะ ยังไม่พร้อมสภาพ จิตใจ แม่ไม่พร้อมในการจะไปช่วยเหลือใครจะไป อะไรจะไปทำนายดวงอะไรให้ใครคือแม่ยังไม่พร้อม เดี๋ยวอาทิตย์หน้า จะพาพ่อไปเที่ยวพาครอบครัวไปพักผ่อนเพราะต้องแบบว่าต้องการความสุข มีไอ้37ปะ
37
มีไหม
37หมดแล้วค่ะ
ฮะ มี73ปะ
73มีอยู่ค่ะ
เลย
ใบ110ที่เอาไหม
ใบเท่าไหร่นะ
110 บาท
ทำไมมันแพงจังอ่ะ
มันเป็นเลขแม่น้ำหนึ่งไง
อ๋อ
นี่หนูกักไว้ จริงๆมันหมดไปแล้ว
โอ้โห โอ้ยแพงจังละ110
เลขของแม่น้ำหนึ่ง1 2 3 4 5 6 7 8 9เข้าไป
อุ้ยใครจะไปเอาหมดล่ะเดี๋ยวพี่ก็รวยใหญ่หรอก ไม่ใช่เลขนี้ได้มาจากพระพิฆเนศไงพระพิฆเนศให้อ่ะ
มาตรงกับแม่น้ำหนึ่งอ่ะ
เหรอเขาบอกว่าหวยที่แม่ได้มาจากพระพิฆเนศ3773ตรงกับแม่น้ำหนึ่งเขาบอกโอ้ยบอกฉันไม่ได้คิดค่ะฉันให้ก่อนนี่ แม่น้ำหนึ่งเขาจะบอกอีกค่ะ373773ค่ะ ไหนดูจิหน้าแม่ค้าเดี๋ยวถูก12 ล้านแต่จำหน้าไม่ได้ก็เลยถ่ายหน้าแม่ค้า ไอ้นั่นในอะไรข้างหน้าเลขอะไรมั่ง อ๋อเดี๋ยววางกล้อง ขอถือนะขอถือโชว์นะไม่ได้ซื้อมั้งโอ้โห เต็มเลยค่ะ เขาบอกว่าเหมาไปเลยไม่เจ๊373เดี๋ยววางกล้องก่อนนะคะว่าจะเหมาของกัน <laughs> เดี๋ยวรวยใหญ่ค่ะขอบคุณค่ะ